อะไรนะน้ำตาเทียนคล้ายๆ
อืม ก็จะคือต้นมะพริกของบ่แม่นอันนี้ต้นไม้
ต้นดีเอียง
หืม ไป มาและเด้อบัดนี้เด้อ
ครับครับครับ
จะพากลับนะตอนนี้ฮะ
โอ้ถูกกินยาเพิ่นละบ่ได้นี่ในห้องลุงเขาเอา
มะม่วงนั่นไปใส่แม่นี่ บ่
ครับเอาเลยครับ
นี่น้ำ
เจ้าพาปิดปากปิดได้แม่ปิดนะ
น้ำ
จังบ่เข่าดังเจ้า ว่าถือกินคายา
อ๋อเขาหาซีดเหรอ
ยาฆ่าหญ้านี่บ่ถือได้จักหน่อยว่ะ
คนคายาคายา
อ๋อ
นี่แหละ
เท่เลย
สี
ลุงจิมมาให้ยาพาเหรอ
ครับ
ปาดหน่อยมะม่วงพอลึกพอลือ
FC ให้มากผมก็ให้ต่อ
นะครับ
เอ๊ะน้องล่าจะมา
แม่นบ่
แม่นบ่ บ่แม่นเลย น้องรถน้ำแม่บอกแม่น สีเดียวกัน
เจ้าแล้วว่ารถนั่งแหม่มบ่
บ่แม่น เบอร์ ไปครับผมครับ
ไปละลุง
ครับแล้วลุง
เดี๋ยวจังมาหาใหม่
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ เดี๋ยวหนูสิไปเบิ่งอยู่ได้สองคลิป
ครับ
ไปสอง
ยาผาเดินทางกลับนะครับทุกคน
บอกแล้ว
มาเบิ่งท้องให้ท้องหน้าฮะ
ไม่หลายได้บอก
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นเนาะ FC เรา ก็ถ่ายบรรยากาศที่ทุ่งนาลุงพลให้ FC ได้ชมกันเป็นบรรยากาศยามแรงเนาะ นี่ฮะ
อากาศ
อยากว่า อาจจะเป็นนาง
เออไปจับลงจับได้บ่เนาะเนาะ
ครับ
ขาเอ้ยเดี๋ยวแล้วหันมา
ครับถอยมาเลยครับถอยมา เมืองไทยเพิ่นกับเมืองครับพี่น้อง เมืองไทยให้เพิ่นเมืองกัน
น้องเมย์ กลับแล้วนะคะคุณเมย์กลับแล้วนะคะค่ะกลับแล้วค่ะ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 ได้มะม่วงด้วย แม่ก็กับด้วยแม่ไป
เพิ่นมาปลูก
น้อยแม่โอ้
เพิ่นนำมาปลูกซื้อมาปลูกน้ำเพิ่นแหละ
กล้วยอีหยังนะแม่เนาะเออ
แล้วด้วยยังแหละ
เอาก็ต้องซื้อแล้วเขาก็พูดเอาในให้หน้ากับแม่มาปลูก
ไป ก็ซื้อแหละเนาะ
มันกลับไปครับพี่น้อง อ่ะย่าพากลับแล้วนะกับป้าออนเนาะ กับรุ่งเพชรกลับไปแล้ว ตอนนี้ก็ ผมก็นั่งอยู่กับเป็นเพื่อนลุงจิมมี่นะฮะก่อนเดินทางต่อเนาะ
เดินทางไปไหนครับนอนด้วยกัน ไม่ได้ สัญญาต้องเป็นสัญญา เจ้าคิดค่อยออกไปเจ้าไปนอนเหรออันซับ
คือ สร้างบ้าน
เจ้าเช็คซับดีๆ
เจ้าคือบอกว่าไอ้กับยี่วงเว้นน่ะ
ซับหายไม่ตอนนั้นใช่อยู่แต่ตอนนี้มัน เวลาวิกาลแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
เจ้า
เอาละครับที่นี่ฮะ
ค่อยไม่มีคนนอนเป็นเพื่อนเลย
เจ้าคือว่าเจ้าบยานยัง
อ้าว ตอนนี้มันหลงเหลงเลย
<laughs> โอ้ฮะเอาสงสัยต้องได้นอนเป็นเพื่อนลุงจิมมี่สักคืนนะฮะ
ดีแจ๋ว
ก่อนที่จะเดินทางไปกกอกพรุ่งนี้เช้านะครับ FC
เจ้ามาไลฟ์เลยคืนนี้นั่นค่อยไม่ไลฟ์ให้เจ้าไลฟ์คนเดียว
ฮะ งั้นเดี๋ยวประมาณสัก6 โมงกว่าๆนะครับไปอาบน้ำที่ห้อง
แจ๋ว
ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับมานอนเป็นเพื่อนลุงจิมนะฮะ
โอเคมันมีห้อง
ต้องเอามุ้งเอาหมอนไม่ยังบ่
เอามาแหละ แต่ว่ามุ้งครอบอยู่นี่มีอยู่ไหน
บอกเขามีมุ้งเยอะมุ้งนึง
เอาจนโตมาโลด
ของข่อยแล้วไหม
นอนทั้งเตียงกันเลยก็กล้านอนอยู่เถอะ
เว้ยบ่รอดเอง
มันห้องแรกนอนได้สบาย
นอนห้องแรกบ่
ครับ
โอเค
ห้องไทยมันนอก
เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าห้องที่ลุงจิมจะให้ผมนอนห้องไหนนะไปดูก่อนว่ามันพื้นที่มันเป็นยังไงบ้างนะทุกคน
กุญแจวางอยู่นั่นเด้อ กุญแจดอกที่มี ฟางเส้นเดียว
ดอกที่มีฟางเส้นเดียวเนาะ นี่ฮะ มี ดอกที่มีฟางเส้นเดียว โอเคนี่น่าจะเป็นดอกนี้ดอกที่มีฟางเส้นเดียวนะทุกคน ดูดิว่า ห้องนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ฮะห้องนี้ผมต้องมานอนเป็นเพื่อนลุงจิมมี่นะครับทุกคน เปิดดูดิ โอ้ห้องนี้ปะ โอ้เอาโอเคได้ห้องไทยบ้านนอกนี่ครับผมเดี๋ยวเสียเอา มุ้งมากาง เอาผ้าห่มมาห่มเดี๋ยวเย็นนี้ต้องกลับไปอาบน้ำที่ห้องนะครับเพราะว่าที่นี่ก็จำกัดเรื่องน้ำอาบน้ำแล้วก็เอามุ้งเอาหมอนมานอนเป็นเพื่อนลุงจิมมี่หนึ่งคืนเนาะ แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางต่อจะไปไหนว่ากันอีกทีหนึ่ง นะฮะ อ้าวนี่แหละครับของผมสีนอนเป็นของไทยบ้านนอกนะครับ นอนเป็นมูนุ่งจิมนะฮะคืนนึงนะฮะ ที่แรกคนใช้กลับไปเลยผมว่า ข่อยก็เลยลืมของเขาได้มาเอาของกัน นะก็ อยู่เป็นเพื่อนลุงกิมหนึ่งคืนนะครับเพราะว่า <laughs> ลุงกิมไม่มีเพื่อนนะฮะ แล้วลุงกิมนอนที่นี่เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงโอเคไหม2-3 วันที่ผ่านมานอน
โอเคคืออย่าง
โอ้บรรยากาศดีเนาะ
โอ้
ฟันเฟินยังอยู่ป่ะ
บ่บอกเจ้าต้องมานอนเอง <laughs> เจ้ามานอนเองเจ้าสิหูเลยว่าโอ้สวรรค์
สวรรค์เลยเนาะ
ใช่
โอ้สุดยอดเลย
มัน เงียบ แบบไม่มีใครกวนเลย
บ่ เอา ก็ดีขึ้นกันนะครับ
ลองดู
ครับผม
มาอีหลีแล้ว ไม่มานี่อันซับ
มาละแม่ดับปากก็ต้องมาเนาะ
ใช่อันซับ
ฮะเพราะว่า <coughs> ก็ยังชั่งใจว่าจะกลับกกอกเพราะว่ากลับก็ไม่มีที่นอนก็เลยไม่ได้ไปเลยที่แรกว่าจะไปเลย ไม่มีที่นอนก็เลย จะยังไงดีนะครับ เอามานอนเป็นมูนุ่งจิ๋มสักคืนนึงก็แล้วกัน
ดี
นะครับมื้อจังไปหาหมองนอนไหม
ครับ
ให้เพิ่นมีหมู่เนาะ
แจ๋ว แจ๋ว
อันนี้ก็บรรยากาศยามค่ำนะครับตอนนี้ก็ น่าสิ6 โมงแลงแล้วล่ะ
หมูแรงเขาก็ต้มมาม่ากิน
ครับผม
หรือว่ายังไง
เอาสิปิ้งยังกระปิ้งตัวมีน้ำปิ้งอยู่
โอ้ยแนวปิ้งมันยัง
ฮะ
เจ้าอยากกินอะไรก็กินแต่ค่อยฟันไม่ดีแล้ว
นี่ <laughs> บอ
ค่อยจะกินแนวอ่อนๆแล้ว
ข้อยกินมาม่าคนละห่อก็จบต้องข้อยก็กินง่ายๆเด้
มาม่าก็มี แต่ข้าวตอน มื้อบ่ายน่ะ FC เอาให้เนี่ยยังเหลืออยู่เลย
ครับ
สองถ้วย
ครับ
กับคั่วกลิ้งยังเหลืออยู่
ควักเรื่องอยู่แล้วก็กินตามที่เรามีแล้วง่ายๆครับผมนี่คือบรรยากาศยามเย็นวันนี้นะครับ
นะกินง่ายๆนั่นแหละ
ฝากสินค้า TP Skin C บัคคอนพัท มาดีพิษรีอานะรูทินแซดนะครับ สั่งซื้อได้ในไลน์ Official นะครับ ในนามแอดมานา ขอบคุณกำลังใจครับขอลงคลิปก่อนครับสวัสดีครับ